สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราก็จะมาทำหน่อไม้ดองกันนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะได้หน่อไม้ป่ามานะคะ เนี่ยค่ะหาเองนะคะ แป๊บเดียวนะเยอะมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ เยอะก็เลยไม่รู้ทำอะไรเนาะเนี่ยทำหน่อไม้ดองนะคะ เราจะมาทำหน่อไม้ดองกันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เราก็แกะแล้วก็สับเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ก็ตอนแรกก็แช่น้ำเกลือไว้แป๊บเดียวนะคะ ก็เลยล้างออกเลยนะคะ แล้วก็แช่น้ำเปล่าทิ้งไว้นะคะ อันนี้นะคะทั้งคืนเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาล้าง น้ำทิ้งสัก 2-3 น้ำ เสร็จแล้วเราก็ทำ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือไปประมาณหนึ่งใส่สักช้อนโต๊ะครึ่งอะค่ะประมาณนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวไปทำกันนะคะ อันนี้มันจะล้างเลยนะคะประมาณ 2-3 น้ำนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะล้างเสร็จแล้วนะคะ นะคะอันนี้ล้างไป1รอบแล้วนะคะบีบหน่อยนะคะ นะคะบีบหน่อยนะคะ กลิ่นมัน วันแช่ไปประมาณวันครึ่งอะค่ะหนึ่งคืนกับ อีกครึ่งวันนะคะเนี่ยค่ะ ล้างอีกนะคะอีก2น้ำค่ะ อันนี้นะคะขยำนะคะขยำนะคะเพราะว่ามันหลายวัน มันเป็นหน่อไม้ป่ามันเป็นหน่อไม้ขมนะคะคุณผู้ชมคะ แล้วก็ขยำขยำ เอาน้ำที่ขมๆออกอะค่ะ อันเนี้ยตอนวันนี้ก็รู้สึกว่าหน่อไม้เริ่มนิ่มแล้วนะคะ แช่แค่คืนครึ่งนะคะ อันนี้น้ำที่3นะคะพอแล้วนะ นะพอแล้วนะคะแล้วก็บีบน้ำออกให้หมดนะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำซาวข้าวใส่กันนะคะคุณผู้ชมคะ นี่ค่ะเราเตรียมน้ำซาวข้าวแล้วเราก็จะใส่เกลือไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็คนให้ละลายนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอา หน่อไม้ใส่นะคะคุณผู้ชมคะ น้ำเกลือได้ที่แล้วค่ะละลายหมดแล้วนะคะเราก็จะเอา หน่อไม้ใส่ลงไปเลยนะคะ จริงๆเขาก็เอาเทใส่แหละแต่ทีเนี้ยมันเอาใส่อย่างนี้เลยนะ <laughs> เราใส่สลับอ่ะ <laughs> ขอโทษค่ะ เสร็จแล้วพอมันเปรี้ยวแล้ว เดี๋ยวมันจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะ บางคนเขาก็จะใส่โหลอะไรไว้เนาะ แล้วแต่นะคะ มีโหลก็ใส่ขวดโหลไว้นะคะ อันนี้ของมันก็ว่าจะเอาใส่ถุงแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ไม่อยากให้มันเปรี้ยวเกินนะคะ น้ำเยอะไปไหมอ่ะ เยอะเราก็เททิ้งได้ไม่เป็นไรนะคะ ตอนที่ว่าเราตักใส่ถุงนะคะ เราไม่ต้องการน้ำเยอะก็ เททิ้งไปนะคะ แล้วก็เอาแต่เนื้อเนื้อ แล้วก็เน้นเนื้อค่ะ นี่ค่ะ แช่ไว้นะคะ แช่ไว้อุณหภูมิปกติค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาแกงนะคะ ง่ายไหมง่ายไหม ไม่เป็นก็ทำเป็นเนาะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราก็ตักใส่ถุงแล้วนะคะ คือวันจะเอาเก็บใส่ตู้เย็นนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วน้ำไม่ต้องเอาไป เยอะนะคะ ใส่แค่ให้มันพอดีอะค่ะ ที่เหลือเราก็ทิ้งไปนะคะเราจะได้มีเนื้อที่เก็บ ในตู้เย็นนะคะคุณผู้ชมค่ะ นะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ